สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai raths TV ช่องที่นำเสนอข้อมูลด้านเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกอย่างครบถ้วนและน่าสนใจที่สุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์มันๆแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดรถถังแห่งยุค จากประเทศอิสราเอลรถถังที่ได้รับการขนานนามว่า ปลอดภัยที่สุดในโลก พร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำที่เหนือชั้นกว่ารถถังทั่วทั่วไปรถถังที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้คือ Merkava Mk 4 หรือ Merkava Mark สี่ ซึ่งเป็นรถถังรบหลักของกองทัพบกอิสราเอล ที่ได้รับการออกแบบโดยเฉพาะเพื่อการรบในภูมิประเทศที่หลากหลาย และการต่อสู้ในเขตเมืองที่ซับซ้อน รถถัง Merkava Mark สี่ เป็นเจเนอเรชันล่าสุดของตระกูล Merkava โดยเริ่มพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และเข้าประจำการจริงในปี สองพันสี่ จุดเด่นของรถถังรุ่นนี้คือการเน้นเรื่อง การปกป้องชีวิตลูกเรือ เป็นอันดับหนึ่งซึ่งถือเป็นแนวคิดที่แตกต่างจากประเทศอื่น ๆ ที่เน้นความแรงหรืออานุภาพการโจมตีเป็นหลัก โครงสร้างภายในของรถถัง Merkava มีการออกแบบอย่างพิถีพิถันโดยย้ายเครื่องยนต์ไปไว้ด้านหน้ารถ เพื่อช่วยดูดซับแรงกระแทกจากการโจมตี และช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตของลูกเรือด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีห้องโดยสารขนาดใหญ่ด้านหลังที่สามารถรองรับทหารราบได้ถึง หก นายทำให้รถถังสามารถใช้เป็นยานพาหนะสนับสนุนภาคพื้นดินได้อีกด้วย Merkava Mark สี่ ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบเรียบ smoothbore ซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส กระสุนระเบิดแรงสูง ฮีท หรือแม้แต่กระสุนอัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ระหว่างการบิน เพื่อโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนไหว ระบบควบคุมการยิงของรถถังนี้ก็ถือว่าล้ำสมัยมาก มาพร้อมระบบเล็งเป้าหมายด้วยคอมพิวเตอร์ที่แม่นยำ และระบบ Thermal Imaging สำหรับการยิงในเวลากลางคืน หรือในสภาพอากาศเลวร้าย นอกจากนี้ยังสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และสามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง หนึ่งในเทคโนโลยีที่ทำให้ Merkava Mark สี่ เป็นที่กล่าวถึงอย่างมากในวงการทหารทั่วโลกคือระบบ Trophy Active Protection System หรือระบบป้องกันเชิงรุก Trophy ซึ่งเป็นระบบที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธหรือ อาร์ พี จี ที่ยิงเข้ามาและทำการสกัดก่อนที่มันจะโดนตัวรถ ระบบนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูงในสนามรบจริง ช่วยป้องกันการสูญเสียชีวิตของลูกเรือได้อย่างดีเยี่ยม ระบบป้องกันของ Merkava ยังประกอบด้วยเกราะคอมโพสิตหลายชั้น และแผงเกราะแบบโมดูลาร์ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถปรับแต่งเกราะให้เหมาะสมกับภารกิจในแต่ละพื้นที่ได้ เช่นในเมืองภูเขาหรือทะเลทราย เครื่องยนต์ของ Merkava Mark สี่ เป็นดีเซล วี สิบสอง กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าให้ความเร็วสูงสุดประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและราว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ระยะทางที่สามารถวิ่งได้ต่อถังเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ลูกเรือของรถถัง Merkava มีทั้งหมด สี่ นายประกอบด้วยผู้บังคับการ พลขับ พลยิง และผู้บรรจุกระสุนทั้งหมดถูกฝึกมาอย่างดี และสามารถทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ระบบสื่อสารภายในและภายนอกก็ทันสมัย มีความเสถียรสูงสามารถติดต่อกับหน่วยรบอื่นๆได้ตลอดเวลา อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจของ Merkava Mark สี่ คือความสามารถในการบรรทุกทหารราบหรือช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ รถถังรุ่นนี้สามารถเปิดประตูด้านหลังเพื่อรับหรือส่งทหารได้อย่างรวดเร็ว คล้ายคลึงกับยานเกราะลำเลียงพล ซึ่งทำให้ Merkava เป็นได้ทั้งรถถังรบและรถสนับสนุนในเวลาเดียวกัน แม้ว่าราคาของ Merkava Mark สี่ จะสูงกว่ารถถังทั่วไปในตลาดแต่การออกแบบที่เน้นการปกป้องชีวิตและการบูรณาการเทคโนโลยีระดับสูง ก็ทำให้มันคุ้มค่ากับการลงทุนกองทัพอิสราเอล จึงใช้ Merkava เป็นรถถังหลักอย่างต่อเนื่อง และมีการอัปเกรดอยู่ตลอดเวลา Merkava Mark สี่ ได้ถูกนำไปใช้ในหลายสนามรบเช่นในฉนวนกาซาหรือสงครามในเลบานอน ซึ่งสามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงความทนทานและประสิทธิภาพของรถถังรุ่นนี้ได้เป็นอย่างดี แม้จะต้องเจอกับระเบิดแสวงเครื่องหรือ อาร์ พี จี ก็ยังสามารถปฏิบัติภารกิจต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปได้ว่า Merkava Mk สี่ ไม่ได้เป็นเพียงรถถังธรรมดาแต่มันคือสุดยอดแห่งนวัตกรรมการทหารที่รวมเอาความปลอดภัย ความแม่นยำและความอเนกประสงค์เข้าไว้ด้วยกัน ทำให้เป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลก หากประเทศไทยในอนาคตต้องการรถถังสำหรับการป้องกันประเทศ Merkava Mark สี่ ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ก่อนจะจบคลิปนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai raths TV ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ